ฮัลโหล test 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 1 2 3 4โอ้โหไม่ได้กลับมานานนะครับกับ Blox Fruits ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่มีมาร์ทนะทุกคนนะยังจำกันได้หรือเปล่าเอ่ยก็วันนี้นะครับพี่กลับมาแล้วนะครับ ทุกคนหลังจากที่แบบโอ้โหพี่ไม่ได้อัพคลิป blox fruits นะนานมากนะ ตั้งแต่ที่พี่กลับจากญี่ปุ่นอ่ะที่พี่ไปญี่ปุ่นพี่ก็ไม่ได้อัพคลิปเลยนะกลับมาก็หายยาวๆครับ <laughs> ก็จะมาบอกทุกคนว่าวันนี้นะครับ พี่กลับมาแล้วนะน้องๆ ก็เดี๋ยวพี่นะครับจะกลับมาเล่น blox fruits นะทุกคนแล้วก็พี่จะมีแจก ID นะครับน้องๆไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังมีกันอยู่หรือเปล่านะแต่พี่จะพยายามหามาแจกนะฮะก็เพื่อเป็นการต้อนรับการกลับมาของพี่เนาะซึ่งเดี๋ยวพี่จะแจกนะครับเดี๋ยวถ้าน้องๆนะครับอยากได้ ID แบบไหนนะครับหรือว่ายังไงเนี่ยเม้นบอกพี่หน่อยนะคือ <laughs> พี่หายไปนานมากเข้าใจปะลองไปเลื่อนดูคลิปล่าสุดของพี่ดิ พี่ก็เลยแบบไม่รู้ว่าตอนนี้อ่ะเกมมันอัปเดตไปถึงไหนแล้วแล้วก็แบบมันมีผลอะไรมาใหม่บ้างไอเทมอะไรมาใหม่เลเวลเท่าไหร่แล้วก็แบบ คนเขาต้องการอะไรกันนะคือพี่ไม่รู้เลยนะตอนเนี้ยเนี่ยขนาดวิธีเก็บเวลพี่ยังลืมเลยเนี่ยไปเวลตรงไหนก็ลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับว่าอยากได้ ID แบบไหนนะครับหรือว่าอยากให้พี่ทำคอนเทนต์อะไรนะ บอกมาได้เลยนะฮะเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับทุกคนดูดิเลเวลพี่ยังเท่าเดิมอยู่เลยเนี่ย1908เนี่ย <laughs> เวลอย่างน้อย ไม่รู้น้องๆพี่แบบหายกันไปหมดหรือยังนะโก้อย่างเงี้ยใครอีกวะจำชื่อไม่ได้แล้วอะ <laughs> จำได้มีไอโก้ที่เคยมาเล่นด้วยกันนะแฮร์รี่แฮร์รี่นี่น้อง love อยู่แล้วไม่ลืมอยู่แล้วแฮร์รี่โก้เนี่ย แล้วมันมีอีกนะพี่จำได้ว่ามีอีกนะ 3-4 คนนะที่เล่นด้วยกันน่ะ ตอนนั้นน่ะที่ช่วยพี่แบบทำอะไรนะทำเผ่าอะ จำไม่ได้แล้วอะ มีคนที่แบบแต่งตัวสีลุงๆก็มีนะ นี่หลายคนเลยว่ะ พี่ลืมชื่อน้องๆแล้วว่ะพี่ขอโทษได้ไหม ถ้ายังจำกันได้ก็มาเม้นหน่อยนะ เอาตรงพี่แบบอยากเวลตันและอยากแบบไปประจนภัยกับน้องๆแล้วไปทำไอเทมโน้นนี้นั้นนะ อะอะไรวะนะ โปเหรอโปยังมีอยู่อีกเหรอ โอ้ย ตีไม่เข้าเลยเว้ย เฮ้ยตีเข้าอยู่นี่หว่า ตาย <laughs> เฮ้ยอ๋อ ได้ <laughs> เซ็งว่ะเดี๋ยวค่อยมาเวลแล้วกันนะน้องๆเจอโปรแบบนี้ก็น่าเบื่อน่าเซ็งนะฮะ ดูไอเทมที่มีอะไรมาใหม่บ้างวะร้านค้า เนี่ย โยรุ ต้องได้ซื้ออ่ะถ้าพี่กลับมาจริงพี่ซื้อนะบอกให้ <laughs> อยากได้มานานละอยากได้ตั้งแต่ก่อนไปญี่ปุ่นละ พวกนี้คืออะไรวะทุกคนเนี่ย เปลี่ยนเผ่าอ๋อนี่เปลี่ยนเผ่า อัญเชิญบอส มีผลทีเล็กด้วยเหรอผลไดโนเสาร์เหรอ เว้ย ผลมังกรพี่ทำไมมันขึ้นว่า in progress วะ คืออย่างไง แต่พี่มีนะพี่ซื้อไปแล้วเนี่ย เฮ้ย ผลยามาโตะ เชี่ยอยากได้ว่ะ ผลยามาโตะ ผลฟินิกซ์ ผลพระ ถ้า rate มันถูกๆเนาะพี่จะซื้อ กลับมาน่าจะซื้อผลพระไว้ก่อน อุ้ยผลแมมมอสเหรอเฮ้ยเยเคมีผลแมมมอสด้วยผลแมมมอสของแจ็ค เอาเรื่องว่ะ เกมพัฒนาไปไกลขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย ผลนี้น่าเล่นนะพี่น่าจะซื้อผลนี้แหละแต่ยังไม่ซื้อนะ <laughs> รอสักเวลตันก่อน เอาเป็นว่าวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับน้องๆทุกคนก็เดี๋ยวพี่นะครับจะมาแจก ID นะครับทุกคนอย่าลืมนะครับพี่จะมาแจก ID นะแต่ว่าไม่ใช่คลิปนี้นะครับเป็นคลิปหน้านะครับน้องๆก็คอมเมนต์บอกพี่นะครับว่าอยากได้ ID ประเภทไหน ID แบบไหนผลอะไรหรือว่า อะไรก็ได้ครับคอมเมนต์มาเลยนะ <laughs> คือให้คิดซะว่าตอนนี้พี่คือผู้เล่นใหม่นะครับเพราะว่าพี่ลืมแม่งทุกอย่างเลยนะลืมแบบลืมจริง ลืมแบบจำอะไรไม่ได้อะเพราะว่าหายไปนานมากจริงๆนะครับขนาดการอัพค่าพลังเนี่ยพี่ยังเหลือทั้ง200แต้มพี่ไม่รู้จะอัพอะไรเนี่ยก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับน้องๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดติดตามกด Subscribe พี่ด้วยนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย